องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ยอนตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ยอนตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่ที่หมู่ 1บ้านสันดอนแก้วตำบลสันดอนแก้วอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางพร้อมกับมอบเกียรติบัตรให้กับราษฎรที่เสียสละที่ดินให้กับโครงการจำนวน 10 คน โครงการอ่างเก็บน้ำนี้เกิดจากความต้องการของประชาชนโดยนายกเทศมนตรีตำบลสิริราชร่วมกันทำหนังสือขอพระราชทานความช่วยเหลือและราษฎรยอมเสียสละที่ดินเพื่อก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ เนื่องจากแหล่งน้ำเดิมที่มีอยู่มีน้ำน้อยในฤดูแล้งราษฎร 9 หมู่บ้านไม่สามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักงานกปร.และกรมชลประทานก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดความจุ 254,500 ลูกบาศก์เมตรพร้อมระบบส่งน้ำฝั่งซ้ายขวาเป็นระบบคลองส่งน้ำคอนกรีตเพื่อส่งน้ำเข้าพื้นที่เพาะปลูกของราษฎรให้ครอบคลุมทั้งในช่วงฤดูฝน 650 ไร่และฤดูแล้ง 200 ไร่นอกจากนี้ยังจะตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อช่วยการบริหารจัดการน้ำซึ่งหากมีการบริหารจัดการน้ำที่ดีจะสามารถขยายพื้นที่เพาะปลูกในฤดูฝนได้อีก 500 ไร่เป็น 1,200 ไร่นับเป็นอีกหนึ่งในโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่มีอยู่ทั่วประเทศ 3,031 โครงการ ที่ช่วยให้ราษฎรประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้ตลอดทั้งปีและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผู้แทนพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายามอบถุงพระราชทานแก่ผู้ประสบภัยหนาวจังหวัดอุตรดิตถ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทธิตฐานสุขศรีรองประธานที่ปรึกษากองงานพระวรชายาเป็นผู้แทนพระองค์นำถุงพระราชทานภัยหนาวจำนวน 2,000 ถุงไปมอบให้แก่ราษฎรที่กำลังประสบภัยหนาวณวัดแสนขันตำบลบ่อทองอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ รวมทั้งจัดให้มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทานในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารไปตรวจรักษาผู้ประสบภัยหนาวที่เจ็บป่วย ราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์ประสบกับสภาพอากาศหนาวเย็นตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2556 มีราษฎรในพื้นที่ขาดแคลนเครื่องกันหนาวจำนวน 9 อำเภอจำนวนกว่า 81,000 คนประกอบด้วยผู้สูงอายุเด็กผู้ไร้อุปการะผู้พิการทุพพลภาพและผู้มีรายได้น้อยทางจังหวัดอุตรดิตถ์ได้แจกจ่ายเครื่องกันหนาวให้แก่ผู้ประสบภัยหนาวแล้วจำนวน 22,030 คน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณชัยรัตน์และคุณประมีนามัยนะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิตเพชรวงศ์สิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ